สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ที่รักทุกคน วันนี้มาเรียนวิทยาศาสตร์กับครูมิ้ว ในเรื่องดวงอาทิตย์และปรากฏการณ์บนโลกค่ะ นะคะ การหมุนรอบตัวเองของโลกนะคะทำให้เรามองเห็นดวงอาทิตย์ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าในเวลากลางวันจากขอบฟ้าด้านหนึ่งและตกลับขอบฟ้าอีกด้านหนึ่งทำให้โลกเข้าสู่ช่วงเวลากลางคืนซึ่งการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ยังทำให้เรากำหนดทิศได้อีกด้วยค่ะ ในแต่ละวันนะคะคนบนโลกจะมองเห็นดวงอาทิตย์กำลังเคลื่อนที่ข้ามขอบฟ้าจากด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่งในความเป็นจริงนะคะดวงอาทิตย์ไม่ได้เคลื่อนที่แต่เพราะโลกของเรานะคะกำลังหมุนรอบตัวเองและโคจรรอบดวงอาทิตย์จึงทำให้เรามองเห็นดวงอาทิตย์กำลังเคลื่อนที่นั่นเองค่ะ ปรากฏการณ์ของโลกบนดวงอาทิตย์นะคะมีอะไรบ้าง ดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะและดวงอาทิตย์ตกซึ่งดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกและจะตกทางทิศตะวันตกนะคะและอีกการปรากฏการณ์หนึ่งก็คือกลางวันและกลางคืนค่ะ การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์นะคะในขณะที่โลกหมุนรอบตัวเองนะคะในทิศทวนเข็มนาฬิกาเราจะมองเห็นวัตถุท้องฟ้าเปลี่ยนตำแหน่งนะคะโดยที่เราจะไม่รู้สึกว่ากำลังเคลื่อนที่หรือว่าหมุนอยู่แต่เราจะรู้สึกว่าวัตถุบนท้องฟ้านั้นกำลังเคลื่อนที่นะคะและก็ปรากฏการณ์ขึ้นและตกของดวงอาทิตย์เนี่ยจะเกิดจากโลกหมุนรอบตัวเองจึงทำให้เรามองเห็นดวงอาทิตย์เคลื่อนที่จากขอบฟ้าด้านหนึ่งไปยังอีกขอบฟ้าด้านหนึ่งซึ่งมีลักษณะดังนี้ค่ะ เราเมื่อนะคะโลกหมุนคนบนโลกนะคะจะเริ่มมองเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นจึงกำหนดให้ทิศนี้เป็นทิศตะวันออกค่ะ และเมื่อโลกหมุนต่อไปคนบนโลกจะมองเห็นดวงอาทิตย์ค่อยๆสูงขึ้นจนตรงศีรษะในตอนกลางวันนะคะหรือว่าที่เราเรียกว่าเที่ยงตรงใช่ไหมคะ ต่อมานะคะเมื่อโลกหมุนอีกต่อไปนะคะคนบนโลกจะเห็นดวงอาทิตย์ค่อยๆลอยต่ำจนลับขอบฟ้าจึงกำหนดให้ทิศนี้เป็นทิศตะวันตกค่ะ จากข้อความแสดงว่าดวงอาทิตย์นะคะขึ้นในทิศตะวันออกและก็ ลับขอบฟ้าหรือว่าตกในทิศตะวันตกนั่นเองค่ะ การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์นะคะมันก็คือการที่เราเนี่ย หมุนรอบตัวเองของโลกนะคะการที่โลกหมุนรอบตัวเองในทิศทวนเข็มนาฬิกาทำให้มองเห็นดวงอาทิตย์กำลังเคลื่อนที่ข้าม ขอบฟ้าจนเกิดเป็นรูปการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์ในลักษณะของครึ่งวงกลมตามภาพเลยค่ะตำแหน่งที่1คือทิศตะวันออกตำแหน่งที่2คือ ดวงอาทิตย์อยู่ตรงขอบฟ้านะคะ แล้วก็ตำแหน่งที่3ก็คือทิศตะวันตกนะคะ ก็คือดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้านั่นเองค่ะ ช่วงเช้าประมาณ6โมงเช้าดวงอาทิตย์นะคะกำลังขึ้นนะคะ การขึ้นและตกของดวงอาทิตย์เกิดจากการหมุนรอบตัวเองของโลกของเรา ช่วงเที่ยงประมาณ 12 นาฬิกานะคะ ดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ข้ามขอบฟ้าจากฟากหนึ่งในตอนเช้าไปยังอีกฟากหนึ่งในตอนเย็นนะคะ และช่วงเย็นประมาณ 18 นาฬิกานะคะ การหมุนรอบตัวเองของโลกในทิศทางทวนเข็มนาฬิกาทำให้ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าในทิศตะวันตกค่ะ ต่อมานะคะแบบฝึกหัดในหน้าที่1นะคะ ให้เด็กๆนะคะ เติมคำช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ คำแรกคือดวงอาทิตย์นะคะ มีลักษณะรูปร่างเป็น ทรงกลมอยู่ไกลจากโลกประมาณ 150 ล้านกิโลเมตร และมีขนาดใหญ่ กว่าโลกนะคะ ประมาณ 108 เท่า ซึ่งมองเห็นดวงอาทิตย์คล้ายกับดวงไฟดวงใหญ่ๆ ที่ส่องสว่างเจิดจ้าในตอนกลางวันหรือว่าตอนเช้าใช่ไหมคะ เราจะเห็นดวงอาทิตย์ขึ้นจากทางทิศตะวันออกและลอยสูงขึ้นเรื่อยๆ และ ลับ สูงสุดก็คือตอนกลางวัน อยู่เหนือศีรษะของเราพอดีและลอยต่ำไปทางทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็ลับขอบฟ้าไป ต่อมานะคะ ข้อที่2วาดแบบจำลอง ดวงอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกใช่ไหมลูก และจะตกในทางทิศตะวันตกนะคะสำหรับวันนี้นะคะ วิทยาศาสตร์ขอจบลงแค่นี้ ธรรมะสวัสดีค่ะ